สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวขนมปังสี่รสชาติ เป็นขนมปังของ Easy Bake ซื้อเซเว่นอ่ะอันละยี่สิบบาท โอเค และนี่คือขนมปังที่เราจะมารีวิวในวันนี้ครับมีทั้งหมดสี่รสชาติ
ว่าติดอะไรเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเว้ยโอเคนะครับ มาที่รสชาติแรก รสพายเป็นพายไส้เผือกมะพร้าวอ่อน มีเป็นเผือกอยู่ข้างในครับ
ไอ้ มัดมันทำวอลจัมเป็นปะ มัดมันทำวอลจัมเป็นปะ วอลจัมอะ กระโดดกำแพงอะ
เป็นแบบเม็ดๆเป็นเผือกนะครับ อืม แล้วหวานหวาน อร่อย
อืมไม่เล่น
ยี่สิบบาท ราคาไม่แพงมากกำลังดี ในเซเว่น ซื้อสองอันสามสิบบาท ตักสี่สิบบาท ลดราคา ไปหาซื้อมากินนะครับ มาที่อันต่อไป เป็นพายไส้มะพร้าว มันมีความ มีเป็นหน้าน้ำ ที่มีความหมายของไส้ มีเนื้อมะพร้าวอยู่ข้างใน
เออวิงแมนแฟลตไลน์
โอเคครับ มาต่อที่ต่อไปเลย
แฟลตไลน์มันใช้พูดถึงในการยิง
พายสับปะรดหลายคนคงชอบแหละรสเนี่ย มันเปรี้ยวๆหวานๆ
เก็บเก็บเลยก็ได้
ไม่เผ็ดนะครับ
อุ้ย มีค่ะ
อืม ก็มีความเปรี้ยวๆหวานๆ
ไม่เชื่อ
อร่อย อืมเลย นะ พายไส้สุดท้าย เป็นไส้ใหม่ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนี่ย เห็นวันนี้มั้ง มั้ง เฮ้ย เห็นตั้งแต่เมื่อวาน เฮ้ย หลายวันแล้ว เป็นพาย
อุ้ยเชี่ยยังไม่พัง
ไส้สังขยามะพร้าวอ่อนนะครับ เป็นรสใหม่ ล่าสุด ขอนี้ เดี๋ยวลองชิมสิ ไม่เคยกินเลย
วางละ มันปิดประตู
ก็เป็นสังขยา
ยิงแถบพัง
มีเนื้อมะพร้าวข้างใน เหมือนเผือก แต่ให้เป็นสังขยา
มันโดนอยู่
ทำให้คะแนนเอออร่อยสุด อันนี้อร่อยสุด ให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบคะแนน มันอร่อยดี
น็อก
ลองมาคงเป็น
อุ้ยแป๊บนึง
มะพร้าว
โอ้ไม่นะ
ให้แปด อร่อยแต่สู้อันนี้สับปะรดไม่ได้
ข้างบน อุ้ยข้างหลังมาหมิง
แล้วอันนี้ พายสังขยา
ข้างบนอีก
มะพร้าวอ่อน
ข้างหลังมานะ
ก็มีความอร่อย สองข้าวเหนียว
กูถามจริงไม่เห็น
ก็มีเนื้อมะพร้าวไงก็คือน้ำมัน นุ่มหมักนุ่มหมัก อันนี้ให้แค่
เอามาแล้ว
เจ็ดจุดห้า
สวยมาตัวนึงมาตัวนึง
ส่วนสายพายที่ อันนี้ให้แค่หกพอ
ตาย
ไม่ชอบกินเผือก แล้วก็ความชอบส่วนบุคคลนะใครชอบไม่ชอบ
กูซ้ำนะ
ก็บังคับกันไม่ได้ให้ชอบมันในช่องนี้ โอเคครับ
ของ มีอะไรมั่ง เออ
ต่อไปใครอยากให้รีวิวอะไรอีก ขวาบนครับขวาบน
มาทาวน็อกไปตัวหนึ่ง
ขวาบนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออมันตายแล้ว
เออตรงตรงนี้มั้งเออตรงนี้แหละ อยากให้รีวิวอะไรกดมาโหวตมา แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดู โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ